สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ พามาเบิ่งครับพี่น้อง สภาพ สนามที่ จัดงานเมื่อคืนนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกตอนเล่นใหม่ๆนั่นฝนบ่ตกดอก ก็ว่าสิเล่นบวกนี่เด้ ตั้งใจว่าสิเล่นต้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดกล้าเล่นดอกเพราะว่าฝนมันบ่ตก นี่แต่ว่าบวกนี่มันมี มันมีน้ำ ช่วงเล่นกิจกรรมกันว่าจะเล่นอยู่นี่นะครับ แล้วบัดนี้ ก็เลยบ่ได้เล่น ก็เลยพากันเต้นแบบเต้นในดอก กิน โต๊ะจีนก็ฮ้อน เต้นหน้าฮ้านก็ฮ้อน เต้นไป เหงื่อแตกไป แล้วก็ไปหาพัดลมมาทีละบาทนี่เนี่ยมันฮ้อนเนาะ ไปได้พัดลมมาครับนี่เอาพัดลมมาต่อ ต่อพัดลมนั่งกิน ไปกับเปิดพัดลมไปเต้นไปกับฮ้อนไป เต้นได้เพลงหนึ่งกะ เต้นได้เพลงหนึ่งกะหอบ พากันมานั่งเซา ไงกลุ่มครับขี้ดินเมื่อคืนเล่นไปเล่นมาเมื่อยนะครับพ่อ รู้สึกว่าไม่เมื่อยบัดนี้แดด ไอ้ฝนตกเลยครับพี่น้องฝนตกลงมาบาดนี้ พอฝนเริ่มตกลงมา งานก็คือมาตามความคิดของใครหลายๆคนนะครับว่าโอ้ยฝนตกมามันสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปน้อมันสิม่วนบ่ล่ะเพิ่นว่าเด้ ย้าน พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ่ม่วน เนื่องจากฝนตกมันสิบ่ได้เต้นหน้าฮ้านมันสิบ่ม่วนเพิ่นว่าย้านผู้นั้นก็ย้านเปื้อนผู้นี้ก็ย้านเปื้อน มันบ่แม่นแล้ว ฝนตกมาบัดนี้พากันออกไปเต้นตากฝนติละบาดนี้เต้นตากฝนไปตากฝนมาฝนก็บ่หยุดจักเทื่อหน้าเวทีก็เริ่มมีน้ำขัง เริ่มเป็นขี้ตมติละบาดนี้ ผู้หนึ่งก็ล้มลงผู้สองก็ตามไปติบาดนี้ผลสุดท้ายแล้ว พอหักเมื่อคืนมีอยู่ประมาณ หกสิบคนเปื้อนขี้ตมอยู่ห้าสิบ อีกสิบคนว่าโอ้ยเอาไว้ถือมาไล่แหน่อีกสิบคนว่าเอาไว้ขับรถแหน่ว่าซั่น ม่วนพี่น้องเมื่อคืนคนเบิ่งไลฟ์สดอยู่ เลื่อนแสนครับ แต่ละช่องที่ไลฟ์เมื่อคืนประมาณยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบช่องอะที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ยข่อยอยากไปเล่นนำเจ้าเด้ว่าซั่น ม่วนนะครับ รถตำรวจรถตำรวจก็จอดอยู่พุ่นพุ่น พาเพิ่นพากันนั่งแนมไอ้โอ้ยเพิ่นเล่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยไล่กันเมื่อคืนนี่ว่าแม่นไล่ ไล่ยองกันเด้ ไล่จับกันมาลงขี้ต้มนะเมื่อคืนนี้ ผู้หนึ่งก็ไล่จับผู้หนึ่งก็แล่นหนี ผลสุดท้ายแล้วบ่รอดเพราะคนครับ ได้ลงขี้ตมหมดซุคนนะครับเสี่ยนนท์ ว่าจังซั่นนะครับเสี่ยนนท์ก็เอาโทรศัพท์เอาอันนั้นอันนี้ฝากไว้แล้วก็เรียบร้อยครับ ลงตมครับ พ่อศักดิ์ชัยพ่อลุงที่คิดว่าสิบ่ลงก็ได้ลงครับ บ่าวโทน ไปลี้อยู่เดินวัดก็ยังบ่รอดเมื่อคืนนี่ เขาหามมาเลยแหม ไปลี้อยู่เขาเห็นไปเห็นเขาหามมาเลยล็อกข้อล็อกไอ้ขา ดิ้นก็บ่ได้โยนลงขี้ตมทีละบาดนี่โยนลงซื่อๆใครตัวผู้ท่ากระโดดทับก็มี ทับแล้วซื่อๆใครตัวซาวหอบขี้ตมมาทาคอทาหัวทาหน้าเข้าหูกับปานนั้นเข้าตากับปานนั้น โอ้ยม่วนขายเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำเล่นบุญบั้งไฟครับ เคยเล่นแบบนี้อยู่เทื่อนึงคือประเพณีบุญบั้งไฟทางราศีสไล ถึงแม้ว่าสิบ่มีฝนเด้แต่ว่าเพิ่นสิขุดอันนั้นเพิ่นสิขุดเป็นหลุมแล้วก็ ขี้ดินนี่เพิ่นสิเอาเป็นขี้ ขี้ดินไว้แล้วสิเอาน้ำเทใส่เฮ็ดให้มันเป็นขี้ตมบัดนี้ แล้วก็จับคนลงไปในหลุมนั่นล่ะแล้วก็เอาขี้ตมทานะแต่เมื่อคืนเราบ่บ่ต้องใส่เลยครับเพราะว่าฝนเพิ่นตกมาให้ นี่ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะครับตั้งแต่คลิปแรกเลยเช้าเลยล่ะคลิปแรกคลิปมื้อเช้า บ่าวโทน พาไปเบิ่งสถานที่จัดงานแหน่เล่นกันหญ้าเพิ่นตายหมดแล้ว คือหญ้านี่มันบ่แม่นหญ้าปลูกเด้พี่น้อง ทางโรงเรียนเพิ่นบ่ได้สั่งหญ้ามาปลูกนะครับสนามเห็นว่า งามๆแบบนี้นี่ก่อนที่สิเป็นสภาพนี่คือ ดินตรงนี้มันเป็นขี้ดินเหนียวนะครับ ที่เขาขุด หนองคูแล้วเขาเอาดินมาเทไว้ มันเป็นขี้ดินเหนียวแล้วก็เป็นหิน มีแต่ขี้หินนะครับหินแดงเนี่ย ช่วงประมาณสิบปีแรกนี่เตะบอลนี่แล่นนี่โอ้ยถ้าบ่ใส่รองเท้ามันสิเล่นได้ เหยียบนี่มีแต่ตีนขาดหมด มันเป็นหินแดงนะหินแหลมๆแน่ในบัดนี้ หลังจากนั้นมาพวกหญ้ามันเริ่มเกิด พอหญ้ามันเกิดขี้ดินมันก็ ขึ้นมา หินมันก็จมฝังลงลึกฝังลงลึกไปเรื่อยนะครับ นี่สภาพมันก็เป็นแบบนี้กลายเป็นสนามหญ้าที่งดงามนะครับแต่ว่าหญ้าคือเกิดตามธรรมชาติ ตัดแต่งเอานะครับนี่ แบบนี้นี่ อาทิตย์สองอาทิตย์หญ้ามันก็ขึ้นปกติครับ แล้วเฮาก็บ่ได้ไปขุดหลุมสนามเพิ่นนะเฮาก็เล่นปกติของเฮานะครับสภาพมันก็ตามที่เห็นนะครับนี่ มีหม่องน้ำขัง มีหม่อง น้ำแช่แบบนี้ แต่ว่าจักหน่อยหญ้ามันก็ขึ้นปกตินะครับบ่มีความเสียหายเนาะ ส่วนการเก็บขยะหรือว่าเศษต่างๆนี่คือ ทางครอบครัวได้คุยกับทางโรงเรียนเพิ่นไว้แล้วนะครับค่าเสียหายต่างๆ เฮาก็จะไอ้จ่ายเพิ่นตามความเหมาะสมนะครับบ่ว่าจะเป็นการเช่าสถานที่ ไฟ น้ำที่ใส่ห้องน้ำหรือว่าการเก็บขยะของเด็กน้อยนะครับ เฮาให้ทางโรงเรียนเพิ่น ไอเป็นเขาเอ่นว่าค่าบำรุงรักษาสถานที่นะครับ แล้วก็ค่าเต็นท์เซามาค่าแรงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ไอ้ปู่ปู่ย่าย่าที่เพิ่นมาซอยหรือว่าผู้นำชุมชนเพิ่นมาซอยอันนี้คือเพิ่นซอยแบบอ่ะค่าน้ำแล้วแต่จะให้นะครับบ่ได้คิดเป็นค่าจ้างรายวันนะครับ แล้วแต่จะให้ประมาณนั้นนะครับ นี่กะสำหรับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับย่านเกิดดราม่าสถานที่จัดงานแล้วเฮ็ดให้สถานที่เพิ่นเสียหายจัดงานแล้วเฮ็ดให้พื้นที่เพิ่นเกิดความเสียหายจังซั่นจังซี่คือตัวนี้นี่เราได้คุยเราได้เคลียร์กันไว้แล้วนะครับ แล้วก็มันบ่ได้เสียหายแบบถาวรนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่สามารถหญ้าเกิดขึ้นมาได้ปกตินะครับ มันก็เลยบ่ได้มีอิหยังเสียหายมากมายนะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์เคลียร์เต็นท์นะครับ พี่น้อง ขอบคุณในความฮักความแพงเนาะครับเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มาร่วมงานเมื่อคืนถือว่าเต็มที่เพื่อลูกสาวจริงๆนะครับ คนเฮามาจากต่างถิ่นต่างสถานที่แต่ว่ามาร่วมกันเล่นกันได้แบบนี้ แบบบ่ผิดใจบ่ขัดใจกันนะครับ ทุกคนรักน้องรักลูกสาวเท่ากันนะครับ รักเหมือนกันเฮ็ดให้เกิดความฮักความสามัคคีกันในกลุ่ม มันก็เลยเกิดบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกสนานเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับบ่ว่าจะเป็นมาลัยของกลุ่มบ้านฮักต่างๆ หรือว่ามาลัยส่วนตัวหรือว่ามาลัยไอ้ไลฟ์สดพลังเงียบพ่อกรรชัยหรือว่ามาลัยทิพย์ผ่านช่องบ่าวโทนนะครับ ขอบคุณในความฮักความแพงให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินบ่บกจกบ่ลง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกที่ทุกทาง มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ